นี่คลินิกนะครับพี่น้องเบิ้งคลินิกคลินิกเรื่องนี้ คลินิกเรื่องนี้พี่น้อง คุณเรียกไปเบิ้งคลินิก เดี๋ยวไปให้ดูสวัสดีครับคุณหมอ เคสเยอะไหมหมอ อ๋อมาดูหมอโต้ครับ อันนี้คลินิกบอสโนตพี่น้องคลินิกสาขาขอนแก่น สาขาขอนแก่น เฉพาะสวนเนี่ยสวนมีสามที่ข้างนอกเฉพาะสวนในตอนแรกลงทุนเป็นสิบสิบล้านเลยพี่น้อง พอเฉดคาเฟ่ หมอโบไม่อยู่ คลินิกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หมอโบไม่มาเหรอ วันนี้มีทำหน้าอกไหม เหรอ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ ฉันบอกเลยว่าฉันว่าเดี๋ยวมัน อยากเอาห้องไปแขวนไปได้ก็เอาไปโลดบริวาดอก ผู้ได้ไปเมนสนุกปากสนุกยังกันระวังตัวให้ดีแล้วกัน เนาะ นนทบุรีมีที่งามวงวานยี่สิบเจ็ดนะครับกรวินคลินิกนะครับพี่น้องกรวินคลินิก กรวินคลินิกมีทั้งหมดสามสิบสี่สาขารณพีมีทั้งหมดสิบสามสาขารวมกันมีสี่สิบเจ็ดสาขา ผมเป็นเจ้าของโรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม กรวินและรณพีนะครับร่วมกับหมอกรวินแล้วก็ partner กับ Masterpiece นะครับพี่น้อง ไม่เป็นไรพี่น้อง คนคนน่ะเวลาเสพข่าวเขาก็มีสติอยู่ได้บางคนแต่บางคนพิมพ์เพื่อเอาสนุก พวกนี้นะบอกเลยว่า อย่าโดนเราไม่พงพูดถึงเรื่องอื่นแล้วเราเราพูดถึงเรื่องอื่นเนาะ โอ้ยข่อยก็อันนี้ ข่อยก็บอกเลยว่าข่อยเป็นคนหน้าใสแน่อยู่ที่เป็นเราต้องมือหรือเปล่ามือขึ้นน่ะนอนตะเว้น มือขึ้นนอนเว้นเราเมื่อวานน่ะตีแบตหนัก เมื่อวานน่ะตีแบตเมื่อวานกีฬาพี่น้องตีแบต นั่นแหละอันนี้กรวินคลินิกนะครับเมื่อกี้ไปโรงพยาบาลมาแล้วไม่มีที่จอดรถโรงพยาบาลคนเต็มพี่น้อง มาเลยครับไปบอกเลยว่าไปบอกว่า เป็น เอฟ ซี บอสโนต เอฟ ซี บอสโนตลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ คอยบอกทิก นะครับทุกคน วันนี้หมอกรวินก็หมอหมอกรวินจะไปเชียงใหม่พรุ่งนี้นะทุกคนฝากกัน ฝากไปแซวเล่าในเด้อบอกว่าคุณหมอ มีผลไม้ไหมมีบอกท่านบอ มีบอ
บ่มีจ้ะ
บอมีเขาเป็นอย่างถามอยู่ซื้อ ดีใจได้ยินครับพรุ่งนี้หมอกรวินมีครับพัทยามีครับ หมอกรวินพรุ่งนี้ไปเชียงใหม่ครับทุกคนฝากกันถามเราหน่อยเด้อว่าคุณหมอคุณหมอ ที่คนโสดนี่คุณหมอนัดใครมาหาหรือเปล่า ถ่ายรูปให้ดูหน่อยวางสิเด้อ อันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้มีฟิลเตอร์ด้วยนะ เขาว่าเฮ เฮาว่าถึงความร่ำรวยมั่งมีสีสุขแม่ นี่ไปซ่า อันไปซ่าคนน้ำมันนี่นะ ไม่ได้ทำมาหากินอะไรแล้วบางอย่าง แต่ว่า เออบ่บ่ได้ต้องบอกว่าต้องบอกเรื่องคดงคดีเรื่องอย่างนี้หรอก เนาะ มันจะมีคลินิกไหนที่มีโรงพยาบาล support ขนาดนี้ฉันถามเธอหน่อยสิ มันจะมีคลินิกศัลยกรรมความงามหลายสาขาคลินิกแบรนด์ไหนที่มีโรงพยาบาล support ขนาดนี้พี่น้อง คนเป็นเบาหวาน สวัสดีครับคุณหมอเอ้าทำไมได้มา
มาทำคอนเทนต์เนี่ย
อีลีเต
เอาว่าละ
พี่น้องฝากคุณหมอโก้ด้วยนะฝากติดตามคุณหมอโก้หมอข่อยด้วยพี่น้องไม่คอนเทนต์ปะนะ
เออ เดี๋ยวดีครับ
ไปอินฟูเตะ
อ๋อไม่ครับมาถ่ายเองครับผมจะจะจะเป็นดาราครับ
เนี่ยพี่น้องโอ้ยพี่เจ้าสวัสดีครับ เป็น เอฟ ซี บอลโนเต คุณหมอพี่น้องหมอโก้เป็นหมอที่น่ารักเพื่อนคุณหมอกรวินหมอเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังคุณหมอคุณหมอ เดี๋ยวมันนี่เดี๋ยวแนะนำ อันนี้คุณหมอโก้พี่น้อง
ครับ
หมอโก้นี่เป็นเป็นเพื่อนคุณหมอกรวินตั้งแต่เรียน
อ่า
ตั้งแต่เรียนไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนเพจครับ
ตั้งแต่เรียนมหาลัยด้วยไหม
อ๋อใช่ครับ
ตั้งแต่เรียนแพทย์ด้วยกันคุณคุณหมอจบหมอเฉพาะทางด้านอย่าง
อ๋อเป็นศัลยกรรมประสาทศัลยศาสตร์
คุณหมอเขาเป็นหมอศัลยกรรมประสาทด้วยพี่น้องเราอยู่กับอยู่กับผมมากี่ปีแล้ว
หกจะจะเจ็ดนะครับจะหกหก
คุณ หมอโก้อยู่กับผมมาทั้งหกปีพี่น้องเป็นหมอเฉพาะทางนำเด้แต่ว่าแกเลือกที่จะออกมาอยู่กับกรวินคลินิกคอยบอกแล้วว่าธรรมดาฝากคุณหมอโก้ด้วยนะครับพี่น้องอันนี้อันนี้เพื่อนหมอกรวินเลยนะนี่
ช่วงช่วงนี้หนาวครับ
หนาวนี่คืออย่างโอ้ย แต่งโตไม่คอนเทนต์เขาอีหลีเนาะศูนย์ เขาเสียงว่าบ่คือหมออยู่ สวัสดีค่ะ อันนี้คุณหมอโก้นะพี่น้องเป็นหมอเฉพาะทางด้วยนะสัญสัญศัลยกรรมประสาทนะแกเรียนจบมาศัลยกรรมประสาทนะแต่แกตัดสินใจออกมาอยู่กับผม เมื่อหกปีที่แล้ว เราตัดสินใจออกมาอยู่กับข่อยหกปีที่แล้วพี่น้องคุณหมอโก้พี่น้อง ญาติจะได้ยินข่าวว่าบอลนเป็น ผมจะบอกให้นะผมซื้อคอนโดที่เชียงใหม่สิบสามล้านเจ้าเสือข่อยบอ ห้าปีแล้วค่อยไม่เคยไปคอนโดเลย นี่คือเรื่องจริงเป็นคนไม่ชอบเชียงใหม่เพราะมันฮอนฝุ่นมันหลาย หมอมีเมียหรือยังครับนะหมอโก้หมอประสาท คุณหมอโก้นะครับทำหน้าอกทำขมับเสริมหน้าอกเสริมขมับหมอโก้อ่าดึงหน้า แกไป train ที่เกาหลีหมอโก้นี่ไปเกาหลีบ่อยมาก นะครับหมอโก้ไปเกาหลีบ่อยมากพี่น้อง ตัดหน้าคัดหน้าตามหมอโรงพยาบาลเนี่ยนี่ไม่ได้คัดพี่น้องเอานิสัย หมอโก้แล้วก็เป็นคนนั่นยโส หมอโก้เป็นคนยโสไหมวะ หรือคนสารคามหมอโก้คนยโสนี่แหละคนอีสานหมอโก้เป็นเพื่อนหมอกรวินเลยเรียนมาด้วยกันหมอโก้เรียนเรียนแพทย์มาหมอกรวินเลยและแกเป็น แกจบเฉพาะทางเป็นหมอศัลยกรรมประสาทได้พี่น้องผ่าตัดสมองสมองนี่เด้ฉะนั้นนะฝีมือนี่ความเนียบก็เป็นห่วงแล้วแกก็เลยออกจากโรงพยาบาลมาอยู่กับผม วันที่แกมาหมอโก้น่ะสมัครงานกับผมนะ ให้เกียรติผมมากคุณหมอแบบตอนนั้นคุณหมอ คุณหมอมามาดูเขาเรียกมา observe มา observe ที่คลินิก ได้ประมาณสองสามเดือนหมอโก้เลยทักมาว่า บอสโนตครับผมมีเรื่องอยากจะคุยด้วยครับ หมอโก้จำได้เลย ผมอยากไปอยู่กับบอสครับอืมผมอยากไปทำงานกับบอสโนตครับ หมอโก้ว่าผมอยากไปทำงานกับบอสครับผมมาก็มาสิพี่หมอ บอสพูดจริงไหมนี่ บอสพูดจริงไหมจริงมาเลย หมอโก้ทำงานกับผมหนึ่งปีเท่ากับทำงานโรงพยาบาลสิบปีรายได้แก่ ฟังนะทำงานกับผมหนึ่งปีเท่ากับทำงานโรงพยาบาลสิบปี เขาแบบพี่น้องเข้าใจได้ว่าทำไมหมอในคลินิก ต้องให้เกียรติเราเขาให้เกียรติเราก็เหมือนกับทุกคนให้เกียรติผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่จำเป็นว่า อายุมากกว่าหรือยังก็หรือเป็นหมอหรือเป็นอะไรไม่เขาให้เกียรติเราเขาเชื่อมั่นในตัวเราเขาเชื่อมั่นในตัวเฮาว่าเฮาสิพาเขาน่ะไปสู่เป้าหมายที่ ที่ เขาตั้งไว้ได้อืม หมอโกพี่น้องเป็นที่สำคัญเป็นหมอเฉพาะทาง เป็นหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับผ่าตัดสมองน้ำอีกคิดเบิ่งว่าเราลาออกจากโรงพยาบาลนะอาจจะขึ้นเบิ่งเอาสมัน จบมขใช่ครับหมอโก้จบมขครับ บอสโนตไปเชียงใหม่คุณหมอโอนยี่สิบเบอร์เออโอนล้านหนึ่งข่อยว่าไปเด้อ ข่อยบ่ได้อยากไปเชียงใหม่ให้เราไปซาให้หมอรุ่นไปเชียงใหม่ซา ให้เราไปมีความสุขเราไปใส่ชีวิตแบบว่าอายุสิบแปดสิบเก้าปีแหมแบบว่าสิบสี่อีกครั้งนั่นสิแหม บ่ต้องควงเว้นด้วยเนาะใช่ ใช่ครับนี่แหละพี่น้องเราเพื่อนก็เลยให้เกียรติเราอืม กินไหว้กินอย่างน้ำกันนี่คุยกันสมเลเทเมาพี่น้อง อีหลีกว่าเราเรียนหมอในหมอหมอเอกหมอยุคันถ้ารู้จักหมอยุหมอเอกอีกแห่งครับ พี่โน้ตพี่โน้ตพี่โน้ตจังสันจังสี่ หมอยุน่ะ ซื้อบ้านเงินสด เจ็ดสิบล้าน หมอยุนี่มาก่อนหมอโก้หมอยุนี่เป็นหมอรุ่นแรกๆเลย ฉะนั้นมุเจ้าบ่ต้องเป็นห่วงดอก มีหยังอ่ะใคร คนไข้คนไหนนะพี่น้องคนไข้คนไหนนะครับที่มีปัญหาทักมาหาผมได้นะทักหาผมเลยผมจะแก้ไขปัญหาให้เหมือนกับพี่ที่อยู่ลพบุรีอย่างเงี้ยเออบอสทำตาไปแล้วแต่ว่ามันมีเหมือนเหมือนคีลอยอย่างเงี้ยต้องแก้ยังไงทักไปตั้งนานแล้วเจ้าหน้าที่ยังหาคิวไม่ได้ให้บอกผมผมก็จะช่วยจัดการดูแลให้ นะครับผมทุกคน ว่าแม่นสิแอบตามไปลองให้คือเก่าอยู่บ่บอสโอ้ยพี่เจี๊ยบ เบาอีหยังเบาไปอู้เศร้าเศร้าเศร้า เศร้า บ่มีมูลความจริงเลยว่าผมสิไปเชียงใหม่ ถามเบาเด้อ เวลาบอสพูดถึงคนอ้าวแล้วพวกมันนี่เป็นอีหยังมาสูนเนี่ยบัดนี้ มุเจ้าสิบังคับให้คอยอันหึงหวงอันเล่าให้ได้จนได้เลยติหึจังได้อารมณ์ได้นี่กูศูนย์ ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากกรวินคลินิกด้วยนะครับฝากโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ฝากรณพีคลินิกด้วยนะครับทุกคน นะครับใครมีปัญหาอะไรในการงานหลังการขายโน่นนี่นั่น บอกผมแจ้งผมเลยเราเอาอย่างนี้เขาเอาความจริงมาเว้ากันเนาะเขาเอางานบริการหลังการขายมาเว้ากันเนาะแก้ปัญหาร่วมกันว่า บ่จำเป็นบ่พอใจบ่นั่นบ่นั่นบ่นี่ไม่ต้องไปบอกคนอื่นมาบอกข่อยนี่ข่อยแก้ปัญหาให้พวกเจ้าให้มันตรงจุดที่สุดโอเคเนาะครับพี่น้อง โดยจะผมนอกจากทำเกี่ยวกับ เป็นเจ้าของโรงพยาบาลเจ้าของคลินิกผมทำอสังหา ผมทำหมู่บ้าน ผมทำหมู่บ้านสามจังหวัดอำนาจเจริญน่ะปิดปิดไปแล้วอำนาจเจริญน่ะปิดไปแล้ว แล้วก็ที่สารคามที่ขอนแก่นขอนแก่นนี่กำลังขึ้นโครงการอีกโครงการหนึ่งนะครับเดี๋ยวว่างๆจะพาไปดูโครงการนะครับกำลังทำเรื่องจัดสรรอยู่นะครับบ้านเริ่มต้นราคาสิบล้านบาทนะครับ เข้าใจบ่พี่น้อง เข้าใจบ่ เนาะ ข่อยเนี่ยมีข่อยมีโรงงานพี่แคทข่อยมีบอดินข่อยมีร้านอาหารข่อยมีวงหมอลำข่อยเป็นเจ้าของวงหมอลำอีสานนครศิลป์เด้อพี่น้อง ข่อยมีวงหมอลำวงหมอลำข่อยปีนี้ก็งานมาหลายดอกจบที่สองร้อยสี่สิบหกคิวงานนะครับตอนนี้จบที่สองร้อยสี่สิบหกคิวงานนะปีนี้นะ ตัวเลขคร่าวๆนะพี่น้อง บวกลบกันมาสองร้อยสี่สิบคิวงานนะครับหมอลำสามปีนะ หมอลำมาถึงสามปีปีหน้าเนี่ย ก่อนปิดฤดูกาลจะให้มีหนึ่งร้อยแปดสิบคิวงานตอนนี้ได้ร้อยกว่าคิวงานแล้ว นะครับผม สองมีฟิตเนสนะครับชื่อฟิตเตอร์นะครับมีที่อุบลนะครับพี่น้องฟิตเตอร์ตรงข้ามเล็กนมสดเลยชื่อฟิตเตอร์ชื่อฟิตเตอร์นะครับอยู่ที่อุบลกับขอนแก่นขอนแก่นนี้ใหญ่มากนะครับ สี่เป็นเจ้าของร้านอาหารมานิดพี่น้องของร้านอาหารมานิดอยู่ขอนแก่นด้วยพี่น้องเด้อ มาใช้บริการได้สมุทรปราการขอบคุณครับถ้าพนักงานบริการอะไรไม่ดีโน่นนี่นั่นทักหาบอสเลยข่อยอยากให้พวกเจ้า feedback ข่อยก็สิได้ไปโน่นนี่นั่นหนึ่งสองสามสี่ บอสต้องไปรีวิวคอนโดที่เชียงใหม่พรุ่งนี้โอ้ หูเจ้าข่อยก็มีเวียกมีงานแต่ข่อยเฮ็ดทำไมไม่เชื่อเหรอ ข่อยบ่ได้อวดรวยข่อยเว้าถึงว่าก่อนข่อยจะมานี่ข่อยเฮ็ดอีหยังแน่นะครับผมไม่ได้อวดรวยนะครับ โอ้ยอวดเนี่ยนั่นล่ะอือกูสูนอวดก็อวดอืม อวดก็อวดเนาะ ร้านอยู่ค่ะมีมาสองท่านขอบคุณครับขอบคุณสวัสดีครับวันนี้มีลูกค้าจากกรวินมาเสริมหน้าอกมาใช้บริการนวดหน้าเออพี่น้องกับว่าอุดหนุนกันนั่นสละอืมเนาะ โอเคนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขอทำงานก่อนนะครับวันนี้นะครับสำหรับเดี๋ยวจะไลฟ์สดอีกทีนึงนะครับกับหมอกรวินเราอยู่บ่บ่ไม่เราไปเชียงใหม่หรอบ่พี่น้องยังไปหนาหมอกรวินอยู่เด้ ไม่เราไปเชียงใหม่หรอบ่ ไปซองเล่าให้แน่ไปจอบเล่าให้แน่ แล้วลงครัวผู้ใดบ่นี่ <laughs> หนองคายมีตึกนะครับ ไปแล้วทำงานก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ